ธรรมสวัสดีทุกๆท่าน ในวันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะ หรือวันพระ เมื่อพูดถึงวันพระแล้ว ก็มีสำนวนไทยอยู่ประโยคนึง กล่าวไว้ว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ฟังประโยคจบนี้แล้ว เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่อยากจะเป็นพระเลย เหตุผลก็เพราะว่าเป็นพระแล้วต้องแพ้ และเราก็ไม่อยากถูกตราหน้าว่าเป็นไอ้ขี้แพ้ด้วย แต่จริงๆแล้วคำว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนั้น มันมีความหมายล้ำลึกกว่านั้น เพราะว่าชัยชนะหรือแพ้ที่กล่าวมานั้นเนี่ย มันประกอบด้วยกิเลสหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น อัตตาก็คือการยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองต้องเหนือใคร พอเอาชนะผู้อื่นแล้วก็ย่อมก่อเวรขึ้น ให้ท้าทายเอาชนะกันอย่างที่ไม่มีสิ้นสุด หรือในบางครั้งบางทีเนี่ยเราก็คาดหวังจากชัยชนะ หากแพ้ขึ้นมาก็เป็นทุกข์ หรือบางครั้งชัยชนะที่ได้มาแล้วเนี่ย เราอาจไม่มีความสุขเลยก็ได้ ในวันนี้จะขอยกตัวอย่างเรื่องราวสักเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องราวเรื่องนี้เป็นการแข่งขันว่ายน้ำในกีฬาซีเกมส์ ในการแข่งขันในกีฬาว่ายน้ำเนี่ยก็มีหลายชาติลงแข่งขัน แล้วในกีฬาประเภทนี้ก็มีชาติต่างๆที่เป็นตัวเต็งที่สำคัญก็คือทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติสิงคโปร์ ซึ่งถือว่าขับเคี่ยวเพื่อครองความเป็นเจ้าศักดิ์อย่างมากเลย แต่ก็น่าขันอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่านักข่าวเนี่ยก็จะชอบตั้งคำนำหน้าของนักกีฬาว่ายน้ำ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีคำนำหน้าว่าฉลามและตามด้วยชื่อ ยกตัวอย่างเช่น ฉลามรัตภูมิอะไรประมาณนี้ ส่วนผู้หญิงก็จะเรียกรวมๆกันว่าเงือกสาวทีมชาติ ซึ่งมันก็น่าแปลกตรงที่ว่านักกีฬาเองก็ไม่ได้หายใจทางเหงือก หรือบนเนื้อตัวก็ไม่ได้มีครีบสักหน่อยเนี่ยก็อาจจะนอกเรื่องไปสักนิดหนึ่ง ในการแข่งขันที่ทราบกันดีก็คือว่าทีมชาติกับไทยกับสิงคโปร์เนี่ยก็ขับเคี่ยวเพื่อเอาชนะกันพอสมควร แต่ในรายการหนึ่งที่แข่งขันเนี่ยจู่ๆก็มีนักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บ แล้วนักกีฬาคนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเต็งในรายการนี้เลย หลังจากนั้นการแข่งขันก็เริ่มขึ้น ไม่ต้องถามให้ยากนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แน่นอนครับ เป็นทีมชาติสิงคโปร์ที่ว่ายเข้าแตะขอบสระเป็นคนแรก แต่ที่น่าแปลกใจก็คือผู้ชนะเนี่ยกลับมีหน้าตาเรียบเฉย ดูไม่มีความสุขเลย ในมุมกลับกันมีนักกีฬาอีกชาติหนึ่งก็คือบรูไน ซึ่งว่ายแตะขอบสระเป็นคนสุดท้าย เขากลับ ยกกำปั้นมือขวา ชูขึ้นมา ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แสดงออกถึงความดีใจสุดๆ คำถามจึงเกิดขึ้นว่า เพราะอะไรกันคนที่ชนะถึงรู้สึกเฉยๆ แต่คนแพ้กลับดีใจ มีความสุขอย่างออกนอกหน้า เมื่อเราพิจารณาเหตุการณ์นี้ก็จะพบว่าที่ผู้ชนะไม่ดีใจก็เพราะว่าชัยชนะที่เขาได้มาเนี่ยมันเป็นชัยชนะที่ รู้สึกว่าว่างเปล่ามาก เพราะเขาไม่ได้แข่งกับคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรี มันจึงทำให้เขารู้สึกว่าชัยชนะที่ได้มาเนี่ย มันไร้ค่า ถึงแม้เขาจะเป็นผู้ชนะ แต่เขาก็ได้พ่ายแพ้ให้กับจิตใจของตัวเอง ตรงกันข้ามกับนักกีฬาว่ายน้ำจากบรูไน ถึงในการแข่งขันเนี่ยเขาจะไม่สามารถเอาชนะ นักกีฬาคนไหนได้เลย แต่เขากลับชนะตนเอง ที่สามารถ ว่ายน้ำจน ครบ นะเวลาที่เขากำหนดไว้ ซึ่งเขาก็ภูมิใจกับชัยชนะนี้มากๆ ดังที่เขาตั้งใจไว้ ทุกๆท่าน จากเรื่องราวที่ได้เล่าให้ฟังมานี้เนี่ย ก็ทำให้ได้เรียนรู้อยู่อย่างหนึ่งว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ใช่ชัยชนะที่เรามีเหนือต่อคนอื่น แต่เป็นชัยชนะที่ได้จากการเอาชนะใจตนเอง ดังพุทธภาษิต ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไปว่า อัตตาหะเวชิตังเสยโย ชนะตนนั่นแหละดี ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาทุกๆท่าน ที่ได้ติดตามรับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบ ศรัทธาสุถีพระวันตุเต ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย ขอเจริญพร